FC ทุกท่านนะคะ
นี่มันโค้งนะตรงนี้ต้อง เขายังชั่วหน่อย เอาแบบไม่โค้ง
ปั๊บ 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 ปั๊บ
นี้ เห็นไหม นี่ใช่ไหมเราก็ตอกลงไป เราก็ปึ๊บปึ๊บ นี้ โอเค ได้แล้วหนึ่ง โอเค อ้าวจะเอาวางขึ้นตรงนั้น จะเอาวางขึ้นตรงนั้น เจ้าจะ โน้นเลี้ยวมาทางโน้นก็ได้
เออ
พี่ก็นี่ไงแบ่งเลยไปพี่ก็ไปผ่าทางโน้นก็ได้
เหรอ โอ้โห
หนูจะเลี้ยงขึ้นนี่
อุตส่าห์ว่าได้ที่
เราจะขึ้นมานั่งทำไมตรงนี้
อุตส่าห์ว่าได้ที่เหาะ นะ
ถ้าสมมติว่าผ่าใช่ไหมมันก็ต้องผ่าอย่างนี้บอกไปบ้านจึ๊กจึ๊กลงไปอย่างนี้ใช่ไหม
ผ่ากลาง ความยาวให้นับให้มันได้100เท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่นะเสือ
130
130กองนี้ได้เท่าไหร่ จะได้ผ่าถูก
อันนี้ขาดเบอร์3ใช่ไหม
ทำไมแหลมๆบอก
เบอร์ 1เบอร์ 2ขาดเบอร์ 3
เอาให้มันสุกช่อได้แหละ
ฮะแล้วไหนมีด มีให้เลือกหลายขนาดอุ้ย
ขาดเบอร์3 2 ท่อน
อันนี้ได้ไหมนี่ มันจะเข้าไหมนี่ฮะปุ๊รู้
เออไปหาหมอนรอง
ปุ๊รู้
อย่าบอกนะว่าเอาหินรองอะ
หินรองพระเสียหมดแล้ว
รองไม่ได้ถ้าพัง
อะไรอย่างนี้ก็เราก็เอานี่
เราไปหาไม้ตรงไหนถึงจะมา
จุ๊บโอเคได้
ฮะ
หาเดินไปบ้านผู้อ้วนนู่นป่ามะม่วงหิมพานต์
ป่ามะม่วงใช่ไหม ป่ามะม่วงหิมพานต์
เหมือนสับหมู
โอ้มีคนมาออกรอบแถวนี้ด้วย มาสับไม้เด้อ
มีดหลายบ่มีดหลายบ่
มีดก็มีเลื่อยก็มี นี่
โอ้นะโปงวดนี้ถูกหวยนะโป
นี่นะ
เคยซื้อหรือเปล่า
ซื้อทุกงวด
จริงเหรอ
จริง งวดที่แล้วค่อยก็ซื้อ2 ใบนะ ที่ไปคำชะโนดนะพูดจำได้ไหม เนาะ เพราะว่าพี่แอนอะตรงนู้นน่ะดีนะพูดตรงนี้ต้องหอกไม้นะ ไม้นี้ก็ค่อยเสียบแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะ
ตรงไหน
เนี่ยค่อยหมดแล้ว
ไม่นี่ให้แบ่งตรงนี้ไปผ่าครึ่ง ไม่ได้ไปเอากับเจ้าเด้
จ้า โอ้โหจ่าตีกอล์ฟนะ
ไม่ได้ให้ไปเอากับเจ้าให้มาเอาตัวนี้ไปผ่าครึ่งเลย
โอ้ย
เราก็ได้ผ่าอยู่ดี ไม่พอนะ
ตีกอล์ฟ ได้ไหมนี่ได้ไหม
เอาตามสะดวกเลย
<laughs> ป่ะ FC
ความลำบาก อย่าบอกว่าตามสะดวก
สะดวกลำบาก พี่แอนก็ผ่าสี่ซี่
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็น
ก็ไว้
เฮ็ดบ่เป็นดอกเด้อพี่น้องนี่มาลองเด้อพี่น้องเด้อ เออ ถ้าไปจับเครื่องตัดหญ้าทำได้อยู่พอได้อยู่ อันนี้ก็ทำไปดูว่าจะทำได้ไหม อ่ะ เนาะ
ค่อยก็เสียวแค้ว
เราก็ลองดูนะทุกคน เรียนรู้ประสบการณ์ ป้าจะบ้านเหมือนก็ถนัดเหลือเกินนะป้าจะบ้าน
ใช้ไรใช้มา
โอ้ย ไปฉับพวกได้แล้ว
รอท่อที่มันได้หรือเปล่า
อ้าว โอ้โหดูไม้ หักหมดเลย
ตามันก็เล็มด้วย
นะ
เห็นไหมตามันก็เล็ม
ตาเล็มด้วยใช่ไหมไหนตามาตาเดี๋ยวจะเล็ม
ตามันก็ต้องเล็มแล้วก็ไปเอาท่อมาลองดูสุกได้ไหม รถใครเข้ามาเหรอ
ตา
ตามาส่งผ้าบอก
เนี่ย
ขอนไม้หนูมีเห็ดลินจือด้วยนะ
กินได้นะ
เนี่ยมันไม่ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปอัปเดตทางนู้นก่อนคุณผู้ชม
แต่เรานี่เหมือนเข้าชัวร์ๆเลย
อะไร มาสิ
ของเรานี่เหมือนเข้าชัวร์ๆเลยป้าที่บ้านหนึ่งสอง FC ดูนี่ พลุ
เอาท่อม
ปุ๊ปุ๊ดูพลุปุ๊ปุ๊ปุ๊เห็นไหมนี่
มันต้องเสียบเข้าไปใน
หนึ่งสองนี่
นี้
เห็นไหมได้แล้วนี่
ต้องเอา
ตาออกก่อนใช่ไหม
ติดตาเหรอ
มันงอ
อ๋อมันงอ เสียดายเนาะ
มันงอก็เอาไว้อันนี้ก็ได้ปะทบ้าน
มันสั้นนั่นแหละ
ไว้อันนี้ไว้ทำสั้น
แต่เสียดายไงพูดถึงว่า ลำตรงนะลำเสียดายความ
ความ
ลำเล็ก
โอ้ยเจ็บดาก
เดี๋ยวลองดูที่เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมท่านผู้ชมจะใหญ่ไปเปล่าจะใหญ่ไปเปล่า
เอา ที่ลำมันพอดีติดตรงตา
โอ้โหมันติดลำมันติดลำ
นั่นติดตรงขั้วนะรอยต่อ
นี่
เอาอีกนิดนึงก็ได้แล้วนะ
โอ้ติดติดติด ติดท่านผู้ชม
เพราะเวลาเราใส่เป็นแท่งหลายอันนะ มันไม่สามารถขยับได้เลยมันต้องรวมลงไปพรวพอดีอ่ะ
พรวเลยนะ
เราขยับไม่ได้มันแค่ท่อนเดียว นั่น รู้จักผ่ารู้จัก แตกสีด้วยนะ
ที่บ้านไอ้ทำอาชีพไม้ไผ่หรือเปล่าคะ
บอติดงานลงสีมาก่อน
ไม่เห็นแล้วหน้าบ้านเขาอ่ะมีป่าไผ่อยู่
คอยเห็นบ้านเขาป่าไผ่
นี่แหละแล้วบัดที่นี่มันเอาผ้าออกได้
เสือ FC สงสัยเสือ
ได้จะไปทางซ้ายขวา
FC สงสัยว่าดาด้าไปไหน
แตก
ไม่ได้
แม่ดาไปไหน
FC สงสัยว่าไม่ได้หายไปไหนมาตอบทุกช่องเลยเดินบอก
FC สงสัยแม่ดาหายไปไหนมา
ฮะ
ตอบทุกช่องเลย
พอยัง เก่งนะ
เอา
ตอบก่อนนะ
ก็เอาค้อนไม่ได้เห็นหัวคอยอยู่บ่ ไม่ได้เห็นหัวคอยบ่
เห็นจ้าเห็นหมดทั้งตัวเลย มาแล้วแม่ดาก็
พี่แอนนี่ผ่าสีสบายนะพี่แอน
เลยบอกทุกช่องเลยหายไปไหนมา
ไปด่วน
เฮ้อพี่ไม่ถนัด
ฮะ
พี่ไม่ถนัด
แล้วพี่ไม่ถนัดแล้วพี่ทำยังไงพี่ก็พอแล้วเหรอ
มันหมดแล้วไอ้เนี่ยก็ต้องผ่าอยู่ดีนั่นแหละ
แล้วพี่ไม่ทำเหรอ
อะไรนะ
เนี่ยมันก็ต้องช่วยกันผ่า
อะไรนะ
แล้วพี่ไม่ทำเหรอ
ฮะเอาก็ทำแต่ว่าพี่ทำอันนี้ก่อน
ไปทำธุระด่วน
มันก็ต้องได้ทำอยู่ดี
เจ้ากระเทศก่อนไป พี่ก็ทำอัน ก่อน
บอกว่าทำนี้สบายนี่เลยแล้ว แล้วมันเข้าได้ไหมทีนี้
หลวมโบ๊ะโบ๊ะ
เออมันติดไอ้นี่อยู่
เราต้องเหลา
ต้องเหลา
เห็นบ่
โอ้โทษโทษ
ต้องเหลา
เราก็จะช่วยกัน
ดูมีดกับโคมคมเหลือเกิน
ระวังเสี้ยนเด้อระวังเสี้ยน
ตอกไม้นะคะ
ไหนมีที่อะไรนะรับลูกมีดอยู่ไหนเนี่ยดาดาเอ้ย
แม่ดาไปทำธุระมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้
ดาดา
ว
ที่รับมีดอยู่ไหน
มีดค่อยก็อยู่ในตะกร้าค่อยนี่แหละค่อยเตรียม
ที่รับที่รับที่รับ
ที่รับมีดอุ้ยอยู่บ้านนี่แหละ
นาน ขอที่รับมีดได้ไหมมันไม่คม
ข่าวดีสำหรับจ่าเอ็มนะคะ
เอาดี
ข่าวดีสำหรับจ่าเอ็มมาแล
นี่ไปใน้บ้านตรงนี้ไปในบ้าน
ว
เอา
ได้ได้ได้
ค่อยผ่าให้ก็ได้เอา
เอามาแล้ว
พวกเจ้าก็ไปเหลาไปเอา
ค่อยจะเสี้ยมให้ดูเหลาให้ดู
เหลา
อุ้ยปูแข็งแรงยังผ่า
เอาก็จะผ่าให้นี่
เออเขาจะเหลาปู
โอเคบอก
เออ
มันก็ต้องเหลาให้มันจุบได้
ให้มันเข้าได้
ใช่ แล้วมันตอกมันโอเคใช่ไหมมันได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ก็ต้องได้
หรือว่าเราจะลองก่อนไหม ก่อนเราจะทำหมดเราไปลองก่อนไหม
ว่ามันตอกได้หรือเปล่า
เราไปลองตอกก่อนไหมว่ามันจะหนักจะบาง
อันไหน
ก่อนเราจะผ่า
อันนี้มันติดไอ้นี่มัน
อ๋ออันที่พาคุยอะไร
มอบให้เลยก็แล้วกันนะ
ใช่
ข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคะ
นี่หันมาทางนี้หันมาทางนี้นี่ นี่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 
ให้ค่าน้ำมันรถหรือว่าให้ค่าดื่มอะไรเดินระหว่างเดิน
เออ นี่เข้า
ไปในบ้าน
ทางนะคะ
เฟรมเข้าเฟรม
เสียลุง
500 บาทนะคะนี่
ครับขอบคุณแม่สมรนะครับ
จากไหนครับไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
จากคุณแม่เพชรสมรชัยพร
ข่าวดีข่าวดีอีกแล้วจ่าเอ็
โอเค
นะคะ
มข่าวดีอีกแล้ว
โอเคไหม
ให้จ่าเอ็มนะคะที่จ่าเอ็มไม่ทอดทิ้งลุงป้ายังมาช่วยงานอย่างสม่ำเสมอ
ครับ ครับ
ครับก็เป็นค่าเดินทางนะครับ
500 บาท จ้าเป็น
คุณแม่เพชร
ขอบคุณแม่เพชร
ค่าเดินทาง
สมร
สมรนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแม่ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณแม่ดานะครับ
จ้า
ง่ายกว่ากลมๆเห็นไหม
โอเค
เนาะ
ทำงานกัน
ง่ายกว่ากลมๆ
ลุยงานกันต่อนะคะแม่ดาก็นี่ค่ะเตรียมมาแล้วนะคะ
ต้องผ่าอันนี้ให้ ผ่าเอาเรียนใหญ่
ฮะ
เอาเรียนใหญ่
สรุปว่าง่ายง่ายกว่าเนาะ
อ้าวถุงมือคนละข้างอีกต่างหาก
โอเค ตามนี้
อ้าวสีแดงก็เป็นข้างเดียวกัน ได้ถุงมือข้างเดียวจะทำยังไงพี่น้อง
สรุปค่อยก็ไม่ได้นั่งสิ
ปุ๊ไม่ต้องนั่ง
นั่นแหละน้ำหนักจะได้ลดไง
ปุ๊ไม่ต้องนั่ง
โอ้ย
เออ
เลย
รถทำไมหนูไม่ได้เนรคุณพ่อแม่หนูอย่างนั้นหรอก
อืม
หนูจะเนรคุณพ่อแม่ทำไมเลี้ยงมาจนใหญ่
พ่อแม่ กว่าจะเลี้ยงมาอย่าง
เออจะไปเนรคุณทำไมล่ะ
หมดไปหลายแสนนะเนาะ หมดไปหลายแสนใช่ไหมปุ๊
มันอยากใหญ่มันก็ใหญ่ไปโลด
ไปเรื่อยเหรอ
เอา
เออพูดไปทั่วเนาะ
ก็ใน TikTok ไม่ได้ดูบอก
พูด
จริงเหรอ
ใครจะไปเนรคุณพ่อแม่ในการลดน้ำหนัก
ไปทั่วเลยเนาะ เออ
จริง
คุณบ้า
เราบอกว่าลด
เหรอ
ไอ้ที่ตอกพูดแบบนี้เหรอ
น้ำหนักเฉยๆเราไม่ได้บอกว่าเนรคุณพ่อแม่
มีอะไรดีๆมีอะไรแซ่บๆก็หามาแต่ให้ลูกกินหมด
เออหามาให้ลูกกินเลี้ยงมาจนใหญ่
ทำทุกอย่างเพื่อลูก
แต่ว่ามันอันหนาก็หนาอันบางก็บางนะไปทางมันจะตอกได้ไหม
เอาที่สบายใจ
นี่
มันไม่ได้หรอก
มันจะได้ไหม
แต่ถ้าจะเอาแบบนั้นมันก็ร้อยไม่ได้ไงถ้าจะเอาแบบนั้นมันก็ร้อยไม่ได้
ฮะ แต่ว่า มันจะบางไหมล่ะ
มันบางบางอยู่ เราเอาทอด
นั่น มันไม่ใช่ว่าจะขึ้นเสมอไปเลยนี่
เรา เราเอาทอดไอ้นั่นอะเอาทอดกกกอะผ่าก่อนนะ ทอดกลางๆแล้วทีหลังเนาะประดานเนาะ
บอก
มันก็จะหนา
เราจะเอาผ่าครึ่งเลยไหมเพราะมันใหญ่
ผ่า นับอันนี้ก่อนได้เท่าไหร่เสือทั้งหมดร้อยเท่าไหร่เสือ
130
130 อันเราก็หยุดผ่าเลย
เอาแบบไหน
เอาแบบไหนเอายังไง บอกมาเอาหนาๆหรือเอาบางๆ
เอา
เอา
หนาเอาท่อนกกท่อนกก
ท่อนกกท่อนบางอย่าเพิ่ง
ท่อนกบได้
เออ
มา ท่อนกบมา
เออท่อนกก
หนาๆมา อุ้ย นี่
มาเห็ดใกล้กันแต่ว่า
นี่ก็จะหักไหมเอ้าถ้าอยู่ใกล้ก็เดี๋ยวมันออกนอกกล้องไง
ระวังระวังนะ
มันยันพลาดตีกันเลย
อ๋อใส่กระหังปลามันออกไป
นั่นยังไม่ได้ทำอะไรแตกสี่แล้ว
อันนี้ก็รู้แล้วเนี่ยมันว่ามันไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้
นี่ FC เรื่องไม้
มันไม่ได้แล้วมันใหญ่มันใหญ่
นี่ดาดาถนัด ถึงบอกว่า
เออ มันไม่ได้เราลองแล้ว
งานหนักๆพอได้
อันนี้ได้อยู่แต่ว่ามันติด
ไอ้นี่เอาไว้
โคนมันนี่
งานเบาๆเย็บปักถักร้อยเนี่ยไม่ค่อยไหว
เอาไว้เลขห้าไอ้เนี้ย
ง่วงนอน
อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
แต่มันก็ต้องทำ
สมาชิก YouTube ของเราก็มาครบแล้วนะฮะ
ค่ะ
ขาดแค่หนึ่งคนที่เดินทางกลับบ้านไปสีกอ
เกี่ยวข้าว
แม่ดาน้องเชือกป้าบ้านจ่าเอ็ม แอนแฟมิลี่มนโอมชาแนลเสือพาไปนะฮะ
อันนี้แก่นะเนี่ย
อันเท่าที่หนูทำมาแล้วโอเคเลย
ภารกิจ เพื่อตกแต่งลานองค์ปู่นะตามไอเดียและจินตนาการของป้าแตนนะฮะ
ไป
ป้าแตนชาแนล
เอ็นดูให้หน่อยนะว่ากล้องค่อยเห็นเจ้าของช่องไหมเนี่ย
จะออกมาเป็นรูปแบบไหนก็ต้องลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะครับ
ติดตามชม
มันเห็นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่ามันแดง
ได้เลย
เปลี่ยนก่อน
นี่ตายในบ้าน
โอเค
ตายแล้ว รู้
ตะไล ใช่ไหม
เหลือ
เหมือนตะไลไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
เหมือนตะไล
รู้
โอ้
เอาติดตรงนี้นิดหน่อย
ค่อยมีข่าวดีจะบอกเจ้า
ว่า
โอ้
ทำไมมีข่าวดีบ่อยจัง
ข่าวดีบ่อยจังดาด้าเนี่ย
รัก
จะแม่ข่าวดีเหรอเนี่ย
ตอนนี้เบิดเมื่อ
ข่าวดีบ่อยแท
ข่าวดี้
ว่า
ข่าวดีเก็บผักที่ปูชอบมาแล้ว
คืออันไหนอ่ะ
อะไร
ถ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าชอบผักอะไรเนี่ย
ผักกระชูด
อ้าว
ทุกอย่างเลยค่ะ
ก็ผักกระชูผักกระเฉดนี่ไง
อ๋อผักกระถิน
จริงเหรอ
อ๋อ
เห็นปูบอกว่าอยากกินไง
เปลี่ยนมุมไปเรื่อยมาเนี่ย
ก็เลยเก็บมาแล้วสวยมาก
ตอนนี้คือ
มันแดด
ลำมันพอดีแต่ตามันติดนะฮะเวลาสวมลงไปมันจะไม่ได้นะครับ
ใช่ ลำพอดีแต่ตามันติด
อ่ะปุ๊ไม่
เดี๋ยวจะสวมให้ดู
ทีนี้สวมใหม่หลังจากที่เราผ่า
นับเหรอได้เท่าไหร่
แล้วทีนี้ก็อย่าง
ไม่นับเหรอ
เหลาตาแล้ว
นี้เลยนี่
อะไรนะ
เอาจากผลไปเห
เอา
มันก็
รอ
ติด
ยังติดอยู่
ติด
อ้าวพอแล้ว
อีกนิดนึง
ติด
ไม่ต้องนับก่อนว่ามันได้เท่าไหร่
ติดติดติดตรงไหนเดี๋ยวดูดิ
เพราะว่าอะไรเพราะเวลาเราสวมลงไปเรา
เพราะว่าเราเอาแค่
นี่
ไม่ได้สวมแค่แท่ง
130
FC
โอเคเราผมนับ
เดียวไง
นี่ไงติดตรงนี้นี่
เราสวมเป็นลำเราสวมเป็นก้อน
ยังอีกเยอะ
ค่อยว่านะ
นี่ติดตรง
มัน
ไอ้นี่
นี้นี่
จะขยับไม่ได้
มันไม่ได้แล้วนะ
ค่อยว่านะทางที่ดีนะ
ได้เบอร์ห้า
เสือ ทางที่ดีนะเอาแบบเป็นผ่านเหลาแบบสวยแจ๋วไม่มีติดไม่มีตาไม่มีอะไรเลย
ถ้าท่อนเดียวมันได้อยู่นะปุ๊ ถ้าท่อนเดียวมัน
ได้
ได้หมด
ได้นะ
เออ
มันมีทั้งลำพอดีมีทั้งผ่า
เออก็ผ่ามาที่ล่ะก็
ได้
นี่ไง
ทำได้
เดี๋ยว
นี่ผ่าแล้วนี่เหลาเลย
พี่เสือขอเบอร์ 5ขอท่อ
เออ
เดี๋ยวเขาจะหา
เบอร์5
เข้าเบอร์ 5
ให้ ท่อนที่มัน
ไม่ใช่ติดนี้หมดแล้วเหรอ
ยังเบอร์ 5เดือตั้งเยอะ
ยัง ไม่หมดยังไม่หมด
เบอร์5 กับเบอร์ 1 อะยัง
ท่อนใหญ่ๆนะ
เบอร์อื่นนะหมดแล้ว ก็มันอยู่ทางไหน
อ้าวท่านผู้ชม
เอาไหนมาดูก่อน
ดูนะฮะ
ให้มันเลยไปคืบหนึ่งนะปุ๊
ปุ๊ไม่ใช่ปุ๊เสือดูเสือได้แล้ว
ต้องเลยคืบหนึ่งเพราะ
เพื่อต่อ
ตำแหน่งที่เราปักลงตีน
ไปที่บ้าน
ได้ไหมได้ไหมไม่ได้
เสือดู เสื
ไม่ได้สั้นไป
อดูดูดู
พอเราปักลงดินปุ๊บมันใส่ได้นิด
ดู
ไปที่
เดียว
ได้แล้ว
บ้านนี่
ก็ต้องเอาสองท่อนนี้เหรอ
ไปที่บ้านนี่
นี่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 โอ้โหไม่ดูเลย
นี่
นี่ไง
หนึ่งสองสาม
เออ
นี่
นี่ไปที่บ้านนี่
28 ละ
ดูได้แล้ว
28
เท่านี้ได้ไหม
อันนี้จะได้หรือเปล่าไหนลองดูสิ
ไม่ใช่หมายความว่าความยาวอ่ะมันเลยท่อมาประมาณคืบหนึ่งเพราะเราต้องปักลงดิน
เราเข้าใจอยู่
นี่
โอ้เสืออันนี้ได้อยู่
อีกนิดหนึ่งก็ได้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไปในบ้านอันนี้ได้อยู่แต่ว่าติดอันนี้
นั่นแหละประมาณนั้นก็น่าจะครึ่งหนึ่งของ
ติดอันนี้ต้องตัดอันนี้ออก
ไม่ครึ่งนะ
ไม่มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาให้เป็นเศษไง
เราเอาใส่ดินประมาณคืบนึง
จะใส่ดิน
โอ้ยมันตอกง่ายก็ใครอยู่ถ้ามันตอกง่าย
ไม่ คือว่าไอ้จริงๆแล้วไอ้ส่วนข้างนี่สำคัญกว่าไอ้ส่วนกลางนะ
เราต้องลบออกนะท่านผู้ชม
เออ
เพราะถ้าข้างพยุงไม่อยู่นะไปเลย
ใช่ใช่ เอากลมๆดีกว่าไหม
อันไหนก็ได้หมดแต่ว่าเรา
อันไหนก็ได้ได้หมดแหละ
อันนี้คือหนูความหมายของหนูก็คือว่าเอายาวแค่ไหน
เข้าใจอยู่ กลมๆอยู่นะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆเลยความยาวของอันนี้มัน1
นี่นะ
เมตรแล้วครึ่งหนึ่งเลย50 50 ใช่
ครึ่งหนึ่งของตัวนี้บอก
ครึ่งหนึ่งของลำ
ง่ายดี
พจะได้ครึ่งหนึ่งของลำ
มันจะได้ไม่ต้องตัดเราสองรอบนะ
ครึ่งหนึ่งของลำตรงไหนอ่ะ
เราพวกนั้นใช้ได้ไม่ได้นะ
กาว ฮะ
30แล้วพวกนั้น
เนี่ย
ไม่อันนั้นมันอันหนึ่ง
อันนั้นแหละคือตัวใช้สำหรับ1
อันหนึ่ง
เมตร
นี่ตอนนี้เนี่ย
เอาผ่ามา แล้วจะเอาอันนั้นเป็นฐานมัน
ต้องเหลาอีกทีนี้เนาะ มันก็จะมีขั้นตอนการทำงานที่แบบ
ใช่
สลับซับซ้อนนะฮะ
เราแบบว่าลวกลวกเอา
โน่นทางโน้นก็กำลังโป๊กโป๊กนะถ้าทางมันเคยผ่าฟืนอยู่ในป่ามา50 ปีแล้วนะฮะ
ขันแข็ง
เดี๋ยว
ฮะ
เรื่องผ่าต้องยกให้เขา
เพราะผ่าภูเขามาแล้ว8
8ภู
ลูก
8 ภู8 ภู
เพราะเขาผ่านภูเขามาแล้ว8 ลูก
ไม่รู้ภูอะไรแต่ภูอะไรไม่รู้เขามีศัพท์ของเขาอยู่
งานหนักพอได้
โอ้ย ลบแม่มันไม่เห็นบ้านนะ
แหน
เห็นได้ไง
แหน
เออเดี๋ยวไม่เห็นป้าจะ
ดูซิได้ไหมนี่ได้ไหมดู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 
เสือนี่มาเนี่ยนะ
อ้าวติดติด
เสือ
ใช่พอดีเลยน่ะพอเราปักลงดินอ่ะสมมติอ่ะเราปักลงดินดูดิชั่วคราวอ่ะ
เออ
ลองปักลงดินไปคืบหนึ่ง
ปัก ตอกไปดิ
ใครจะปัก
เออจะเป็นอย่างนั้นแหละเออเอาตามนั้นแหละ
เอาอันนี้เป็นหลักเนาะ
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อันนี้ระดับ5
เออ
แต่เราเอาระดับ 1ให้มันครบก่อน
เออแล้วก็เอาหัวให้มันสวยๆหน่อย
เนี่ยไม้แข็งมากเลยอันเนี้ย
เออ มันลำใหญ่ไงมันลำฝั่งโคนนะ
นี่นะ
โอเคติดไม่ติดติดไม่ติดลองดูหนึ่งสองสาม
ยังไงรอดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ ยนี่มาทางบ้านต้องแบบนี้เลย
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ทำหนึ่งให้มันครบก่อนแม่ ทำหนึ่งให้มันครบก่อน
นี่เอาหนึ่งเนี่ย
ก็ได้ มันจะได้เคลียร์เป็นอย่างๆไปก็ได้
ใช่เอาเลขหนึ่ง
ก็ทำหนึ่งให้
เมื่อกี้เราเป็นแค่ตัวอย่างเบอร์5เฉยๆ
ทำหนึ่งให้มันครบก่อน
เราก็มาติด
แล้วทำอะไร
แคนของเราต่อนะฮะยังไม่แล้วเสร็จ
ติดกาวยังไม่แล้ว
ผ่าไม้นะข้อมือต้องแข็ง
นี่
นะ
เออ
ใครจะสู้ดาด้าได้
เออ ใครจะสู้ดาด้าได้วะ
จริงๆถ้าข้อมือไม่แข็งนะมันไม่ตรง
อันนี้ต้องบากแหลมปะ
เอาก็นั่นแหละถึงบอก
เฮ้ยใจไปที่บ้านเถอะจกตากัน ฮะ
ต้องบากแหลมมันไหม
โอ้จะจกตากัน
ไม่
ไม่บากมัน
แล้ว
ต้องบากไหมเดี๋ยวได้ไปที่บ้านบากก่อน
มีดก็ต้อง
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
จกตากันแล้วตอนนี้
เพราะทำกับไม้มีดก็ต้องคม นี่เอาเลย
20 นาที